อ้ายอ้ายอย่าขึ้นเตียงไปอย่างนั้น ลงมาผ้าห่มขนนะสวยขนหนูอะลูก
สวยก็อยากขึ้นไปนอนดึงๆเห็น
สวย สวย สวยเออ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 ลงไปข้างล่าง ไปเล่นข้างล่าง
สวยก็อยากเล่นนะ
โอ้กูเมื่อย อีขนสัน อีขนบฟู อีลูกหก อีโสกปรก
มันว่าสวยนะสวยเต้าขึ้นให้ได้ มันว่าสวยเก่งมันว่าสวย
เดี๋ยวมึงจะโดนไม่ใช่น้อย ขึ้นขึ้นมาทึกเตียง ขึ้นมาตรงเตียงเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย
มันเป็นเอียของมันว่าเก่ง
อ้ายอ้ายอย่าขึ้นเตียงไปอย่างนั้น ลงมาผ้าห่มขนนะสวยขนหนูอะลูก ลูกขนหนูน่ะขนหนูมันเยอะ ขนหนูมันเยอะ เดี๋ยวมันร่วง
สวยก็อยากขึ้นไปนอนดึงๆเห็น
สวย สวย สวยเออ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 ลงไป
เกิดอิหยังขึ้นมามื้อนี้มันคือทรงวุ่นวายแต่เช้าแท้เก่ง
หยุดนะ สวยนะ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 
ให้สวยขึ้นน้ำแน่หน่อยเดียวเองนะ
อย่านะ อย่าขึ้นมา อีขนล่วง สวย ตกใจ
สวยให้ขึ้นนอนน้ำแน่นิดเดียวเองนะเก่ง
สวย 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 อีสวย อย่าขึ้นมาเล่นบนที่นอน กูเสียวคลิปนี้ให้ย่ายมึงมาเขาเจ้ากัดตีน กูเสียวคลิปนี้ให้ย่ายเบิ่งนะเบิ่งโหลด สวย หนูขนล่วงนะแล้วทำไมต้องขึ้นมาเล่นบนที่นอนอ้ายอย่ากัดกันบนที่นอนขนมันจะล่วง ลงไป ลงไป โอ้ยอีหน่อยกับสีมาน้ำเขาเอาเอาผ้าห่มออกก่อนเอาผ้าห่มออกก่อนเอาผ้าห่มออก ลงไปข้างล่างสวยสวย กูสีบอกย่ายกูสีบอกอ้าวเออลงไปก่อนสวยนั่นขนมันร่วงเต็มไปหมดแล้ว ลงไปข้างล่าง เอ้ย โอ้ยอยากขึ้นมาบนที่นอนนะ ลงไปข้างล่าง ไปเล่นข้างล่าง
สวยก็อยากเล่นนะ
โอ้กูเมื่อย เดี๋ยวหายใจก่อน กูเมื่อยกูพากมาถึก อยากขึ้นมาเล่นบนที่นอนเนี่ยเขาเจ้า เขาเจ้า อย่าขนเต็มเลย
โอ้ยอย่ามากัดหาม
โอ้ย เสียงอีสากเอาไป
อย่ามากัดหามเด้สวยออกไปไกลๆเลยอีเมียบอดี อีเมียขนสัน อีบองงาม อีหน้าตาผู้ให้ อย่ามาว่าพี่สวยแบบนี้เด้เขาเจ้า เขาสากกัดหัวเอาดิ
ย่านเด้ออย่าขึ้นมาเทิงๆเด้อ โอ้ย นี่เนาะ
นี่สากกัดขาเลย ที่นอนสากมาต้องเข้าไปนอนตรงนั้น
สูสองตัวนี่
อย่ามาหากัดหาม
เสียเสีย
อย่ามาหาการหามได้อีเขาวสวย ถีบเอาจักบาทที่ละออกไปไกลๆนี่ อีโบไฮอีโบไฮอีอัปลักษณ์
อีขนสัน อีขนบ่ฟู อีลูกหก อีสกปรก
มันว่าสวยนะสวยโตขึ้นให้ได้ มันว่าสวยเก่งมันว่าสวย สวยงามบ่ได้ดอกซ้ำนี่นั่นสวยงามบ่ได้ บอกแล้วสวยงามบ่ได้ สวยสิใส่เอาจักหมัดอยู่บ่เขาเจ้าเนี่ยงามเอาก็เอา
เออมาเขาเจ้ากัดแขน กัดพิษนะแม่กันนี่ มันกัดแขนน่ะ
สวยสิใส่ขึ้นให้เก่งมันกัดแขนเก่งบ่มาโหลดมาโหลด
ข้าวสวยข้าวสวยเอ้ย สวย <laughs> ตกใจ
เด็กขี้ข้านแน่พี่น้อง เอ้านอนต่อ
สวยตื่นก่อน สวยตื่นก่อนลูก สวย สวยหนูตื่นก่อนลูก ตื่นก่อน ตื่นก่อน ตื่นก่อน
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งคลิปจบแล้ว คันพี่น้องอยากเบิ่งวุ่นวายสตอรี่แบบไหน ให้พี่น้องคอมเมนต์บอกได้เลยเด้อจ้า เดี๋ยวสวยสิพาเฮ็ดเบิ่งเด้อ อยากเบิ่งคลิปแนวไหนบอกได้เลยเด้อจ้าเด้อ
ตื่นหน่อยลูก <laughs> ตื่นก่อน ตื่นก่อน
อยากนอนแม่เก่ง เอาคอมเมนต์โลดเด้ออยากเบิ่งคลิปแบบไหนแนะนำได้เลย อยากให้สวยไปขึ้นเหนือลงใต้อยากเบิ่งแนวใดอยากให้แกล้งให้ได้หน่อย บอกโลดเด้อจ้าหักสุคนเด้อนอนต่อแล้วเด้อไปแล้ว
สวัสดี.